เชิญดูปลาคาร์ฟให้อาหารด้วยนมครับ เชิญครับ
วิธีให้อาหารน้องปลา น้องปลาคราฟ อามี่ล้างมือก่อนให้อาหารเปิดฝาขวดเติมน้ำในบ่อให้เต็มขวดนม จุ่มจุกขวดนมลงไป สี่สิบห้า องศาเป็นรอน้องปลามาดูดขวด ห้ามจับน้องปลาห้ามส่งเสียงดัง ไปก็เอาน้ำใส่ได้ครับบัดนี้ครับน้ำใส่โอ้เพิ่นมาใกล้ใกล้ๆแล้วเพิ่นเพิ่นสิอยากกินแล้วบ่ครับนี่ ใส่น้ำครับโอ้โห โอ้โหมันสิกินมือแล้วครับพี่น้องครับ ปลาครับโอ้จังไดนอนมาได้ครับ โอ้โห ทำไมถึงขนาดนั้นครับอือหือนี่เห็นไหม
บ่ทันเลยสด อืมกำลังมาเนอะ อืมเรียกมากินอาหาร เรียกมากินอาหารก่อน นะอันนี้เป็น เป็นบ่อดินเป็นบ่อธรรมชาตินะ เนี่ยเป็นเป็นบ่อธรรมชาติ เป็นบ่อธรรมชาติ อันนี้มีอยู่ประมาณพันกว่าตัว
นี่อาหารปลาคาร์ฟบ่อดิน นี่ สวนปลาคาร์ฟเชียงคานเบิ่งเด้อครับพี่น้องปลาสวยงามปลาคาร์ฟ